สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้แอดจะมาทำลาวพัฒนาสองตัวล่างให้นะคะ อ่างวดนี้เข้านะคะ เข้าเต็มๆเลยสองศูนย์เนาะ แอดก็เน้นให้หกชุดนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ สองแปด สองเก้า สองศูนย์นะคะ งวดนี้เข้าสองศูนย์นะคะ ตรงๆเลยเนาะล่าง ชุดสรุปแอดก็เน้นให้นะคะ แต่ชุดบนล่างแอดเป็นเน้นสี่กับหกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ชุดสรุปนี่เนาะ เข้านะคะ แอดเน้นให้มี สองศูนย์ สองเก้า สองแปด แล้วก็ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ แล้วก็ หกแปด หกเก้า หกศูนย์ นะคะ เข้าที่ สองศูนย์ นะคะ ล่างเนาะ ส่วนบนหลุดนะคะ งวดนี้ เต็มที่ได้แค่ หกสอง หลักหน่วยเข้านะคะ แต่ว่าหลักสิบไม่เข้าเนาะ มันมาบรรทัดเดียวกันนะคะ ศูนย์สอง เนาะ เอามาดูของงวดที่จะถึงนี้นะคะอ่ะก่อนจะมาดูงวดที่จะถึงนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ การคำนวณนี้นะคะ เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel ค่ะ อามาดูงวดที่จะถึงนี้นะคะ งวดวันที่ ยี่สิบแปดเนาะ น่าจะยี่สิบแปดเนาะ อ่ะ งวดนี้นะคะ งวดที่จะถึงของวันจันทร์เนี่ยนะคะ มันจะได้หลักแสนบวกกับหลักหน่วย ก็คือแปดบวกสองได้ศูนย์ ลบหนึ่งเป็นเก้า บวกหนึ่งเป็นศูนย์ บวกอีกหนึ่งเป็นสองนะคะก็จะได้เก้าศูนย์หนึ่งสอง ส่วนหลักหน่วยก็คือใช้หลักหมื่นบวกเก้าคงที่นะคะ ก็จะได้สามบวกเก้าได้สอง สาม สี่ ห้า ตัวเน้นนะคะ ตัวชนนะคะ แอดได้ชนมากที่สุดรู้สึกจะเป็นศูนย์กับหนึ่งนะคะ เออไม่ใช่หนึ่งกับสองนะคะ น่าจะเป็นเลข เลขหนึ่งกับเลขสองนะคะ หลักสิบ ถ้าเด่นก็คือสองตัวนี้ค่ะ แถวนี้เนาะ ส่วนหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วย ชนที่สี่ สี่กับสามนะคะ ชนที่สี่กับสาม หลักหน่วย มันก็จะเป็น เก้าสาม หนึ่งสาม แล้วก็ สองสาม เน้นที่ชุดนี้ ชุดนี้ หนึ่งสองสาม เนี่ยค่ะ มันจะได้ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ นะคะ อันนี้สูตรนี้เนาะ สูตรนี้เดินมาแล้ว หก งวดติดนะคะ งวดที่ล่าสุดนี้ ก็คืองวดที่หกที่แอดทำให้นะคะ ที่ออก สองศูนย์ เนาะ มาดูงวดนี้ งวดนี้ ถ้าตัวเน้น เนี่ยค่ะ เน้นที่ เก้าศูนย์หนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งกับสอง เก้าศูนย์หนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวแอดขอดูสูตรที่สองก่อนนะคะ อ่ะ สูตรนี้ก็เข้านะคะ หลุดมาแล้ว สี่งวดเนาะ งวดนี้เข้าตรงๆเหมือนกันนะคะ เข้าที่ สองศูนย์ เนาะ ส่วนงวดที่จะถึงนี้นะคะ งวดของวันจันทร์นี้เนาะ งวดของวันจันทร์นะคะ สูตรนี้ใช้หลักพันนะคะ หลักพันบวกเก้าคงที่ ใช้หลักพันบวกเก้าคงที่ เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด ลบหนึ่งเป็นศูนย์ ลบบวกหนึ่งเป็นสอง บวกอีกหนึ่งเป็นสามนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วหลักหน่วยก็คือใช้แปด บวกกับสาม ก็คือหลักแสนกับหลัก หมื่นนะคะ บวกกันก็ได้สิบเอ็ดเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นับเรียงตัวนะคะ ถ้าเน้นก็เน้นเนี่ยค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง เด่นที่ เด่นที่หนึ่งกับสองนะคะ เด่นที่หนึ่งกับสองคือแถวนี้ มันก็จะชนกับแถวเมื่อกี้ อันเมื่อกี้เนาะ อันเมื่อกี้นะคะที่ชนกันเนาะ มันจะชนที่ เนี่ยนะคะ จะชนที่ศูนย์สอง หนึ่งสอง แล้วก็สองสอง ศูนย์สาม หนึ่งสาม สองสาม แล้วก็ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สองสี่ เด่นหลักหน่วยนะคะ เด่นที่สามกับสี่นะคะ เอามาดูสูตรที่สามกันนะคะ สูตรที่สามนะคะ สูตรที่สาม ชนที่เก้ากับศูนย์ ถ้าให้เน้นนะคะ เน้นชุดนี้นะ แอดว่าน่าจะเป็นชุดนี้นะคะ สองชุดนี้ที่ตรงกันเนาะ ก็จะตรงกันที่ ตรงกันที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ หลักสิบเนาะ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถ้าเน้นแบบประหยัดนะคะ แอดว่าน่าจะเป็นชุดนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม แล้วก็ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ แล้วก็ สอง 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 สาม สอง สี่ เน้นเก้าชุดนี้นะคะ เด่นมากที่สุดหลักหลักสิบนะคะ ก็คือเลขหนึ่งนะคะ เห็นไหม ถ้าจะเป็นชุด เริ่มตั้งแต่ศูนย์มาถึงสอง ถ้าเอาชุดนี้เสร็จเต็มก็สิบสองชุด ชุดนี้เก้า หลักสิบเลขสาม หลักสิบเลขสาม สามไม่เด่นนะคะ เด่นที่ หนึ่งกับสองหลักสิบ แล้วก็เก้านะคะ ชนเก้า ชนที่มันชนนะคะ มันชนที่เก้าหนึ่งสอง ก็เลือกเอานะคะ แอดก็ได้แต่ลองคัดดูสูตรให้นะคะ ความน่าจะเป็นเนาะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ